วันนี้วันอะหยัง
วันนี้เป็นวันที่ทางมูลนิธิมิตรภาพบำบัดนะครับ และก็ภาคีเครือข่าย ได้มาจัดงานรำลึก ใน วาระ 16 ปีที่ ผู้ที่วางรากฐานหลักประกันสุขภาพ ของคนไทยให้เป็นหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้านะครับ คุณหมอสงวนนิตยรัมพงศ์หรือหมอหงวนของพวกเรา เป็นที่ รู้โดยประจักษ์นะครับ ว่าสิทธิพื้นฐานของพี่น้องประชาชน ที่เป็นตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญคือการเข้าถึงการบริการสุขภาพ คุณหมอสงวนเป็นผู้ทำให้ สิทธิพื้นฐานนั้นเป็นจริง คือมีหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า เป็นผู้ขับเคลื่อน เรื่องของนโยบาย 30 บาทรักษาทุกโรค โดยเชื่อมเอามิติขององค์ความรู้เอาขับเคลื่อนภาคประชาชน และขับเคลื่อนเชิงนโยบายทางด้านการเมือง เป็นการตัดสินใจของรัฐบาลสมัยนายกทักษิณ ชินวัตรเมื่อปี 2544 รัฐบาลของพรรคไทยรักไทย ก็กลายเป็นหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าให้กับพี่น้องประชาชน จารึกและยังคงอยู่ในสิ่งที่คุณหมอสงวนได้ทำ มันจะอยู่ในหัวใจของพวกเรา รัฐบุรุษแห่งวงการสาธารณสุขไทยที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้พูดเมื่อวานนี้ เป็นหมุดหมายที่สำคัญครับ ที่พวกเราจะรำลึก ที่เป็นสิ่งที่ยั่งยืนและมั่นคง ตลอดไปครับ ไม่มีบทให้พูดจะแต่งเอง